เขามีโครงการ หมอชนะไทยชนะ ใช่ไหม แต่นี่ แอดมินมีโครงการใหม่ครับ fake news ชนะฮะ โอ้โห นะ ตอนนี้เรียกว่าประชาชนเนี่ยนะฮะถามหาอย่างมากครับ รัฐมนตรี ดี อี ฮะรมว ดี อี นะบอกอยู่ไหนครับท่านอยู่ไหนฮะ ท่านทำงานไหมครับนะท่านอ่า เงียบเป็นเป่าสากเลยฮะ นะท่านท่าน ท่านอยู่ อ่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ท่านเข้าเข้าเกียร์ว่างอยู่ใช่ไหมครับยังไม่เดินหน้าใช่ไหมฮะต้องยังไม่เข้าเกียร์ดีใช่ไหม ยังไม่เข้าเกียร์หนึ่งใช่ไหม กำลังสตาร์ทอยู่สตาร์ทอยู่ตอนนี้เร่งขึ้นอยู่มึนมึนมึน <laughs> ยังไม่ออกตัวยังไม่ไปไหนใช่ไหม นะฮะ นี่ครับประชาชนก็ถามหามาเยอะครับ ว่ารมว นะแอดมินก็ไม่เข้าใจทำไมเรียกรมวหรือรมตเออนะไป search ใน Google เขาเรียกรมวนะฮะเออ นะครับทำไมไม่เรียกรมตไม่รู้เหมือนกันนะใน Google ก็เขียนมาอย่างนี้ นะรมว อี ดี ครับ นะ ดี อี ไม่ใช่ ดี ดี อี นะ นะคนก็ถามหาเยอะนะครับตอนนี้ fake news เนี่ยชนะแล้ว โครงการ fake news ชนะ นะ fake news รายวันจนคนนี่ไม่กล้าฉีดวัคซีนแล้วครับท่านเอ้ย นะ แล้วก็โฆษกรัฐบาลด้วย นะครับไม่เคยออกมาประชาสัมพันธ์ไม่เคยอะไรเลย เคยเห็นไหมเคยเห็นบ้างไหมมาชวนว่าประชาชนฉีดวัคซีนเนี่ย มีใครเคยเห็นไหมฮะ ไม่เคยฮะมีแต่เพจเพจเชียร์ลุง มีแต่เพจไทยคู่ฟ้า มีแต่อะไรก็ไม่รู้ชวนคนมาฉีดมีแต่หมอมาชวน โฆษกรัฐบาลเป็นหน้าที่ของโฆษกรัฐบาลหรือเปล่าที่จะ ต้องเป่าประกาศ นะ เหมือนโฆษกพรรคเพื่อไทยอ่ะ โอ้โหแจ้ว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 ทุกวัน ทวิตทเวิร์ดอะไรกันทุกวัน โพสต์นั่นโพสต์นี่ทุกวัน โอ้ยขยันเกินเงินเดือน นะฮะ แต่โฆษก ของลุงตู่โฆษกรัฐบาล อยู่ไหนครับ เป่าซาอยู่พู พู พู นะ มีไว้ทำไมครับสองคนนี้ประชาชนก็ถามอะ สองคนนี้มีไว้ทำไม นะฮะ ขบวนการ fake news ตอนนี้เรียกว่าปั่นข่าวสร้างกระแสสำเร็จเรียบร้อยนะครับ สำเร็จเรียบร้อยแล้วปากต่อปากไปเรื่อยๆปากต่อปากเฮ้ยอย่าไปฉีดนะอย่าไปฉีดนะเห็นไหมข่าวนู่นไหมเห็นข่าวนี่ไหมนักศึกษาแพทย์เจ็ดคนติดเชื้อเห็นไหมโอ้ยฉีดตรงนั้นก็ตายฉีดอันนั้นก็ตายสำนักข่าวก็ไปงาบข่าว fake news มาโอ้ยฉีดแล้วตายฉีดแล้วตายฉีดแล้วตาย ฉีดแล้วผื่นขึ้นฉีดแล้วแพ้ฉีดแล้ว ผื่นแดงขึ้นฮะ เออ ฉีดวัคซีนนู้นดีกว่าฉีดวัคซีนนี้ดีกว่าอย่าไปฉีดซิโนแวคอย่าไปฉีด โอ้ยป้องกันได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ป้องกันได้ อะฉีดทำไมฉีดแล้วตายไม่ต้องไปฉีด นี่ ข่าวลือปากต่อปากปากต่อปาก นะฮะ นี่ประชาชนเขาร้องเรียนมานะครับ ร้องเรียนผ่านทางคอมเมนต์นี่แหละแอดมินเข้าไปอ่านดู นะ ประชาชนเขากลัวกันหมด ไปเชื่อข่าวลือข่าวแลอะไรกันหมดไม่เชื่อหมอ รัฐบาลเงียบกริบ รมรมวดีอีไม่ทำการจัดการเพจพวกนี้เลย นะขนาดสื่อใหญ่ไทย พี บี เอส ยังงาบข่าวมาแชร์อีก นะ โลโฆษกรัฐบาลก็ไม่มีการประชาสัมพันธ์อะไรทั้งนั้น นะครับ เออนะฮะ ประชาชนฝากมาครับนะ รัฐบาลจะพังเอาฮะ นะครับ อ่อนฮะอ่อนประชาสัมพันธ์ครับ ประชาชนก็ฝากด่ามา อ่อนประชาสัมพันธ์รัฐบาลลุงตู่อ่อนประชาสัมพันธ์ นะ เอาใครมาทำงานก็ไม่รู้ทำไม่เป็นนะนี่ นะ มีไว้ทำไมสองคนเนี่ยมีไว้ทำไม เออ นะฝากกระตุ้นหน่อยครับฝากกระตุ้นหน่อย
ร่อยย่างแรงร่อยย่างแรง ไตปลาแห้งพัทลุงโทร ศูนย์หกสอง แปดสามแปด เก้าเก้าห้าเก้า My Cooking Romance Cafe โทร ศูนย์เก้าหก สองหกสอง เก้าหกสี่สี่
ลำแต่ลำว่า ยายปินลาบคั่วโทร ศูนย์แปดศูนย์ สองเก้าหก เก้าเก้าห้าหก
สีพันวาภูเก็ตสีพันวาภูเก็ต รีสอร์ทสุดหรูรีสอร์ทห้าดาวโรงแรมของคนมีระดับรีสอร์ท ของคนรักสถาบันสีพันวาสีพันวาเท่านั้นพักแล้วมีความสบายใจพักแล้วมีความสุขพักแล้วมีความโอ้โหสบายใจมากๆสีพันวาภูเก็ตเท่านั้น